การปลูกไผ่เป็นไม้แนวเขตบนคันล้อม สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับลุงผอเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันวันนี้นะครับลุงผอ พาเพื่อนๆนะครับขึ้นมาอยู่บน แนวคันล้อมนะครับแปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่สองทางด้านทิศเหนือนะครับ พามาวันนี้นะครับต้องการจะนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับการปลูกไผ่บนแนวคันล้อมนะครับเดี๋ยวตามลุงผอมาดูกันนะครับ เพื่อนๆครับกอไผ่ที่อยู่ด้านหน้าของเพื่อนๆนะครับไผ่กอนี้นะครับเป็นไผ่ซางมน นะครับเป็นหนึ่งในสองพันไผ่นะครับที่ลุงผอเลือก ปลูกบนแนวคันล้อมแปลงสวนป่าปลูกเป็นไม้แนวกันชนนะครับ เเดี๋ยวลุงผอจะพาไปดูนะครับ ว่าบนแนวคันล้อมนี้นะครับประมาณนะครับมีไผ่ประมาณสิบกอเนี่ยนะครับลุงเลือกนะครับไผ่ซางมนกับไผ่กาบแดงนะครับ เป็นไม้แนวกันชนนะครับปลูกบนแนวคันล้อมแปลงสวนป่าลุงป้าผอเนี่ยครับต้นที่หนึ่งครับเป็นไผ่ซางมนเหตุผลที่ลุงผอเลือกไผ่ซางมนนะครับ เนี่ยครับแล้วก็กำลังนะครับเนี่ยครับเอามาปลูกเพิ่มอีกนะครับตรงนี้อีกสามต้นสามกอนะครับก็เป็นไผ่ซางมนเหมือนกันนะครับไผ่ซางมนนะครับเป็นไผ่ที่นะครับเป็นไผ่ที่มีความต้องการนะครับในท้องตลาด ยังมีความต้องการอยู่จำนวนมากนะครับไผ่ซางมนเป็นไผ่ที่มีลำต้นนะครับขึ้นตรงนะครับตรงเปล่าขึ้นไปนะครับแบบนี้ครับเนี่ยนี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับ ไผ่ซางมนซึ่งกอนี้นะครับก็ปลูกไว้นะครับได้เกือบเกือบปีแล้วนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็กำลังอะไรครับ แทงหน่อใหม่นะครับออกหน่อใหม่เพื่อจะ ตั้งเป็นลำขึ้นไปนะครับไผ่ซางมนอย่างที่บอกกับเพื่อนๆนะครับว่าเป็นไผ่ที่อะไรครับ ลำต้นตั้งตั้งตรงนะครับไม่ไป รบกวนนะครับพื้นที่ใกล้เคียงมากนักนะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นไผ่ไม่มีหนามนะครับอีกไผ่ชนิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับลุงผอก็ประกปลูกประกบกับ เสาหลักหินนะครับแนวเขตนะครับเห็นไหมครับว่าทางด้านซ้ายนะครับของหลักหินก็เป็นอะไรครับไผ่กอนี้นะครับเป็นไผ่กาบแดงนะครับส่วนด้านขวานะครับก็เป็นร่องน้ำแล้วก็เป็นร่องน้ำสาธารณะนะครับลุงก็เลยใช้นะครับไผ่นะครับเป็นไม้แนวเขตนะครับปลูกเอาไว้นะครับไผ่กาบแดงนะครับก็เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สังเกตนะครับว่าลักษณะของใบนะครับใบจะ ใหญ่ยาวนะครับกว่านะครับอันนี้เป็นไผ่กาบแดงนะครับสังเกตใบครั้งนะครับว่าจะใหญ่ยาวกว่าเลยครับไผ่ซางหม่นครับเนี่ยอันนี้ไผ่ซางหม่นนะครับประโยชน์ของไผ่กาบแดงนะครับ ก็นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดอีกเช่นกันนะครับเป็นไผ่ที่อะไรครับพ่อค้าแม่ค้าข้าวหลามนะครับต้องการลำไผ่เนี่ยแหละครับเป็นไผ่กาบแดงเนี่ยแหละครับไปใช้ ในการเผาข้าวหลามนะครับก็เป็นไผ่ชนิดหนึ่งนะครับหนึ่งในสองนะครับที่ลุงผอเลือกมาปลูกบนแนวคันล้อมแปลงสวนป่าลุงป้าผอเนี่ยครับ ไผ่ซางบนทั้งสามกอโทษทีครับไผ่กาบแดงทั้งสามกอเนี่ยแหละครับลุงผอก็ปลูกพร้อมกับอะไรครับเนี่ยครับ ไผ่ซางบนกอนี้เหมือนกันนะครับกอนี้เป็นไผ่ซางบนที่อะไรครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับมีลำขึ้นไปหลายลำแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นลำเล็กๆอยู่นะครับลุงผอก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องเอ่อมาเลยครับตัดแต่งนะครับสางกอให้มีขนาดเหมาะสมนะครับมีจำนวนลำไม่มากนักนะครับก็เนี่ยแหละครับก็เป็นการอะไรครับ ปลูกเพื่อการศึกษาเรียนรู้ของลุงผอด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการทำคลิปนี้นะครับก็ต้องการจะอะไรครับเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับเพื่อนๆนะครับท่านที่มีความรู้นะครับความชำนิชำนาญมีประสบการณ์การปลูกไผ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไผ่กาบแดงนะครับในไผ่กาบแดงหรือว่าเนี่ยครับไผ่ซางบ่นก็ขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับบนเพจ เฟซบุ๊ก สวนป่าลุงป้าผอหรือว่าช่อง YouTube สวนป่าลุงป้าผอนะครับนี่เป็นอีก กอหนึ่งนะครับที่ลุงผอมาปลูกนะครับเมื่อ สี่ห้าวันที่แล้วนะครับเผลอนะครับ ไม่ได้รดน้ำเสียหลายวันนะครับก็ทำท่าเหี่ยวๆนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับก็ใช้ กระป๋องรดน้ำแบบนี้ครับ รดน้ำให้ไปแล้วนะครับสิบกระป๋องสิบบัวนี่แหละครับสิบกระบวยตักน้ำแบบนี้เลยนะครับก็ให้ไว้แบบ เผื่อๆไว้นะครับเผื่อจะไม่ได้เข้ามาลดน้ำนะครับสักสองสามวันนะครับเนี่ยครับก็มีร่องน้ำประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นไผ่ซางมนนะครับที่ลุงผอเลือกปลูกนะครับแล้วก็นะครับเนี่ยมาเดินทางมาถึงกอสุดท้ายนะครับ ปลูกประกบกับหลักหินเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่องน้ำนะครับก็มีร่องทางด้านขวาร่องน้ำสาธารณะนะครับแล้วก็ด้านตัดขวางตรงนี้นะครับก็เป็นร่องน้ำสาธารณะเหมือนกันนะครับลุงผอก็เลือกที่จะใช้ ไผ่ซางมนกับไผ่อะไรครับไผ่กาบแดงซึ่งไผ่ทั้งสองชนิดนี้นะครับเป็นไผ่ที่อะไรครับไม่มีหนามนะครับก็เชื่อว่านะครับเมื่อกอโตใหญ่ขึ้นมาเราก็จะสามารถอะไรครับตัดสางกอได้ง่ายนะครับเพราะว่าไม่มีหนามนะครับนี่ก็เป็น หลักเขตนะครับหลักเขตหินที่ลุงผอนะครับได้ทำการรังวัดที่ดินไว้นะครับเนี่ยครับก็เอาไว้นะครับปลูกไผ่ซางมนนะครับประกบไว้กับอะไรครับหลักหินและในขณะเดียวกันนะครับเพิ่งสังเกตเห็นนะครับเพื่อนๆครับเห็นอะไรไหมครับนี่ครับสองต้นนะครับก็ตาลที่ลุงผอนำเม็ดตาลมาฝังเอาไว้นะครับทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นแนวคันล้อมนะครับทางด้านทิศตะวันตกของแปลงสวนป่าลุงป้าผอก็ เนี่ยครับทางด้านขวาก็จะมีร่องน้ำนะครับสาธารณะนะครับก็ถือว่าแปลงสวนป่าของลุงนั้นนะครับอุดมสมบูรณ์ครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับแต่ว่า ลุงทำแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับสองปีก็น้ำท่วมสองปีนะครับปีนี้เป็นปีที่สามที่เริ่มปลูกซ่อมนะครับเห็นไหมครับนะครับในในอะไรครับป่าหญ้าก็จะเห็นยอดยางอยู่นะครับต้นยางนาเป็นไม้ที่อะไรครับทนต่อสภาพน้ำท่วมขังได้ดีนะครับ ยังไม่ว่างนะครับยังไม่ว่างตัดหญ้านะครับก็ปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ นะครับก็มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์และปีนี้นะครับ จังหวัดชัยนาทของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่แปลงสวนป่าตรงนี้นะครับตำบลตลุกอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทก็ ถือว่าตั้งแต่เข้าฤดูฝนมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับยังไม่เจอฝนใหญ่เลยนะครับเนี่ยสภาพนะครับก็ยังรกๆเหมือนกันนะครับเอาครับกลับมาดูแนวไผ่อีกครั้งนะครับก็เนี่ยครับมีแนวไผ่อยู่ประมาณสิบกว่ากอนะครับบนแนวคันล้อมทางด้านทิศเหนือเป็นไผ่สองชนิดครับไผ่ซางหม่นไผ่กาบแดงนะครับย้ำอีกทีเป็นไผ่ที่อะไรครับมีความต้องการนะครับของตลาดแล้วก็ไม่มีหนามสางกอได้ง่ายลุงผอจึงเลือกนะครับเอามาใช้เป็นไม้กันชนไม้แนวเขตนะครับของสวนป่าลุงป้าผอก็นะครับเป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับก็มาจบกันที่กอไผ่ซางหม่นที่สวยตรงนี้นะครับ ถูกใจก็นะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามทางเพจสวนป่าลุงป้าผอแล้วก็ช่อง YouTube สวนป่าลุงป้าผอเอาไว้พบกับคลิปใหม่ตอนใหม่เรื่องราวดีๆที่ลุงผอจะขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆและกัลยาณมิตรนะครับวันนี้ขอกล่าวลาด้วยคำว่าสวัสดีครับ